โซเชียลแห่ทักท้องแล้ว ชีวิตรัก ‘ซอ จียอน คบฮั่น อิสริยะนาน 5 ปียังไร้ plan แต่ง นักร้องหนุ่มชื่อดังฮั่น อัสริยะหรือฮั่นเดอะสตาร์เคยโพสต์คลิปที่เจ้าตัวชวนหวานใจสาวชาวเกาหลี ‘ซอ จียอน ออกสเต็ปแดนซ์สไตล์น่ารัก สดใสบนสะพานบรูคลิน พร้อมแนบแคปชั่นบนอินสตาแกรมส่วนตัว Brooklyn Bridge Dance แต่งานนี้กลับไม่วายเจอคอมเมนต์เชิง body shaming มีหลายคนเข้ามาทักเรื่องรูปร่างว่าทั้งดูอวบขึ้น ให้ระวังเพราะกลัวจะอ้วน ซึ่งในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตเข้ามาโต้กลับในทันทีว่า ยุคนี้แล้วยังทักกันด้วยเรื่องอ้วนเรื่องผอมกันอีกหรอคะเนี่ย มารยาทนิดนึงเนาะ ก่อนที่จะมีชาวเน็ตรายอื่นๆ เข้ามากดไลค์เห็นด้วยเป็นจำนวนมาก และมีประเด็นเรื่องรูปร่างให้ปวดหัวกันอีกครั้ง เมื่อฮั่นโพสต์คลิปที่ถ่ายกับจียอนลงแอป TikTok แต่ดันมีชาวเน็ตโฟกัสที่รูปร่างของฝ่ายหญิง พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ทักและแสดงความยินดีในทำนองว่า ทำไมเรามองแต่ท้องจียอนนะ วิญญาณแม่ในตัวมันพลุ่งพล่าน จิตสัมผัสแต่รักทั้งคู่ เอ็นดูนะคะ และพี่จียอนท้องหรอคะ ดีใจด้วยนะคะ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะใช่อย่างที่หลายคนคาดเดากันไปเองไหม ยังไงก็คงต้องรอฟังคำตอบชัดๆจากสาวจียอนอีกที แต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องรูปร่างที่เปลี่ยนไปว่า พากันชวนกินทำให้น้ำหนักตัวพุ่ง อย่างหนุ่มฮั่นก็น้ำหนักขึ้นมามากถึง 20 กิโล คบกันมาราว 5 ปีแล้วเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรพิเศษ เรื่องที่ว่ามีเรื่องกันบ่อยขึ้นเพราะเราทำกิจกรรมด้วยกัน ก็มีความเห็นต่างกันเกี่ยวกับกิจกรรมเป็นหลัก ไม่ได้มีเรื่องราวในเรื่องของความรัก ส่วน plan แต่งงานก็ยังไม่ได้มี plan แต่มีคุยกันบ้างในเชิงปรึกษาเรื่องอนาคตเป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้เจาะจงว่าต้องแต่งตอนไหนยังไง เพราะแฮปปี้กับการใช้ชีวิตตอนนี้